สวัสดีครับ นี่คือตลาดคลองถม วันพฤหัสบดียามมื้อแลงนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ผมนครเลาะตลาดพื้นบ้านนะครับพาพี่น้องมาเดินเบิ่งนะครับ อาจสิบ่ได้ยินเสียงแม่ค้านะครับในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ ตลอดการถ่ายทำเลยครับ ผมจำเป็นต้อง ตัดเสียงออกนะครับ แล้วบรรยายใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิบ่ได้ยินเสียงแม่ค้าบ่ได้ยินเสียง สภาพแวดล้อมนะครับก็ได้ยินแต่เสียงผมผู้บรรยายนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เอาเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นของคุณยายเพิ่นนะครับ คุณยายเพิ่นขายอยู่มอนะครับ เป็นอาหารสำเร็จนะครับ เป็นอาหารไทย นะครับที่คุณยายเพิ่นเฮ็ดสำเร็จนะครับ มาขายถุงละ 30 บาทนะครับ ก็มาทุกวันพฤหัสบดียามมื้อแลงนะครับ มาขายอยู่บริเวณนี้แหละนะครับ ก็สิมีหมดนะครับ อาหารของคุณยายทำเองครับ คุณยายก็ขายดีตลอดนะครับ เพราะว่า ทำเองนะครับ มีลูกค้าประจำนะครับ เอามานี่สิเป็นอาหาร ลาวๆนะครับอันนี้เป็นต้มนะครับ อันนี้เป็นต้มเนื้อวัวนะครับ ขายทีละ50 บาท นะครับ แล้วก็สิมีพวกป่นนะครับป่นปลาช่อนนะครับ แล้วก็มีแกงผักขี้เหล็ก นะครับ อันนี้เป็น ต้มเนื้อวัวนะครับ ขายถุงละ20 บาทขึ้นไปนะครับ มีต้มเนื้อวัวที่ขาย50 บาทนะครับ ก็สิมีซุปบักมี่นะครับ ซุปบักมี่ ป่นปลา อ่อมหอยนะครับเป็นอาหารแล้วก็ปิ้งไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีข้าวพร้อมนะครับนี่ครับผู้ขาย นะครับ เป็นอาหารลาวๆขายประจำนะครับ ทุกวันพฤหัส มาด้านนี้สิเป็นแหนมคุกนะครับ นี่ครับแม่ค้านะครับธรรมดาสิหวัดดีแม่ค้านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้ตัดเสียงมันออก นะครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ นะครับ เพิ่นเปิดอยู่เทิงฮ้อนเลยครับ เป็นลำโพงฮ้อนอยู่สูงๆสิดังตลอดเลยครับ อันนี้เป็นแหนมคลุกนะครับแหนมคลุกหรือยำแหนมนะครับ ขายทีละ50 บาทนะครับ พี่น้องมาสิให้เพิ่นยำให้แต่นี่ก็ได้นะครับยำมาเลยก็ได้ หรือพี่น้องที่ซื้อเป็นถุงนี่นะครับ แล้วเอาไปเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้ครับ เอาไป ปรุงอยู่บ้านก็ได้เอาแม่ค้าสวัสดีแล้วครับ อันนี้เป็นไข่นะครับไข่ของคุณยายเพิ่น ไข่เค็มนะครับ ไข่เค็มของคุณยายทันสมัยได้คุณยายสแกนได้พร้อมครับ25 บาทนะครับ สแกนได้ด้วยคุณยายขายไข่เค็มนะครับประจำ ร้านนี้เป็นอาหาร ทั้งลาวทั้งไทยนะครับนี่ เอาคนก็เริ่มมากครับประมาณ4 โมงแลง อันนี้เป็นอาหารทั้งอาหารไทยอาหารลาวครับ ด้านนี้เพิ่นกำลังซื้อกันอยู่นี่เป็น ปลานะครับปลาราดพริกนะครับ ปลานิลตัวบักใหญ่ครับปลาราดพริก เอาแม่ค้ากำลังขายครับ ผู้ซื้อกันอยู่ข้างๆอันนี้ปลาราดพริกนะครับตัวละ60 บาทนะครับก็ถือว่า บ่แพงครับเป็นปลานิล นะครับปลานิลตัวละ60 บาท นะครับปลาราดพริกนะครับ ขายประจำนะครับทุกวันพฤหัส ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัสตอนเย็นนะครับทุกวันนะครับพี่น้องอยากกินปลาราดพริก ก็มาเลยครับ เอามานี่สิเป็น โรตีสายไหมนะครับ เรียกว่าโรตีสายไหมบัวขาว นะครับอันนี้มาอยู่บัวขาวโดนนะครับเพิ่นก็เฮ็ดสายไหมขายนำตลาด ประจำนะครับเฮ็ดเองครับ กำลังปรุงกำลังผสมกำลังนั่นเอง นะครับโรตีสายไหมขายเท่าละ20 30 50นะครับเดี๋ยวที่พี่น้องสั่งนี่ครับเป็นโรตีสายไหม นะครับ พ่อค้าเพิ่นว่าเพิ่นโสดนะครับนี่พ่อค้า มาผู้เดียวครับ ขายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวขายดีครับโรตีสายไหมนะครับเอาพี่น้องอยากกิน อยู่ตลาดนัดวันพฤหัสบดียามมื้อแลงนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอามาร้านนี้บัดนี้เป็น นี่ครับ เด่นๆเลยคือ ขาหมูนะครับเป็นร้านข้าวขาหมู นะครับ ขาหมูขาบักใหญ่ครับนี่ เอาทุกวันพฤหัสนี่แม่ค้าครับเพิ่นว่าขาหมูนี่ ใหญ่ส่ำขาเพิ่นเพิ่นว่านะครับแม่ค้าว่านะครับ แต่ว่าก็เป็นได้กินของเพิ่นอีหลีครับเป็น ขาหมูที่เฮ็ดสำเร็จแล้วนะครับร้านเพิ่นมีชื่อว่าร้านเจดานะครับเด้อ ร้านเจดานะครับ หมูพะโล้ นะครับ ขายเทื่อละ 50 บาทนะครับถุงละ50 บาทนะเป็นหมูพะโล้ นะครับของเจดานะครับแต่ว่าเสื้อเพิ่นที่เขียนเจ๊แหม่มนะครับ เจ๊แหม่มนั้นบ่แม่นครับเป็นเสื้อที่เพิ่นแจกมาว่าซั่นนะครับแต่ว่า เจ้าของเพิ่นชื่อว่าเจดาเด้อครับเด้อ เอาทุกวันพฤหัส ตลาดนัดคลองถมนะครับยามมื้อแลงนะครับพี่น้องอยากกินหมูพะโล้ นะครับหรือกระเพาะปลากระเพาะปลานี่ขาย30 บาทนะครับมีหมูพะโล้ขาย50 บาทนะครับพี่น้องก็มา หาเจดาได้เด้อครับเด้อ เอาทุกเย็นวันพฤหัสนะครับอยู่นี่ละ นะครับเป็นตาแซ่บอีหลีครับของเพิ่นนี่ครับคุยดีดีครับเจดาก็ได้ เป็นแม่ค้าที่ใจดีครับ มาด้านนี้ อันนี้เป็นผลไม้นะครับ ร้านนี้เป็นผลไม้ปลูกเองนะครับปลูกอยู่สวนแล้วเอามาขายเอง นะครับเพิ่นที่ขายถูกครับประมาณเริ่มต้นที่40 บาทนี่แหละครับ40 บาทนะครับเป็นถุงเป็นถุงนะครับ ตามป้ายนะครับเพิ่นติดป้ายอยู่นะครับนี่แม่ค้านะครับ สแกนก็ได้นะครับบ่มีเงินสแกนก็ได้นะครับเพิ่นมาแม่ค้าพ่อค้าพูนครับพ่อค้านั่งอยู่ข้างหลัง เพิ่นว่าเป็นสวนของเพิ่นครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกินผลไม้นะครับที่สดๆจากสวน นะครับก็มาตรงนี้แหละครับทุกวันพฤหัสบดียามมื้อแลงนะครับพูนพ่อค้าครับเพิ่นนั่งอยู่พุ่น นะครับเพิ่นทักทายผมอยู่ครับ กำลังนั่งพักผ่อนหลังจากจัดร้านแล้วนะครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งเอาข้ามมาฝั่งนี้ครับบัดนี้ เป็นอาหารไทยนะครับนี่เด้อเป็นอาหารสำเร็จนะครับเอาตลาดนัดคลองถม วันพฤหัสยามมื้อแลงนี่ก็มีซุมื้อคือกันครับเป็นอาหารไทยนะครับมีหมดอยู่นี่ นะครับหลายอย่างนะครับผมก็บรรยายบ่นั่นปานใดแล้วครับแต่ว่าจำได้แต่ไข่พะโล้นะครับเพราะว่า กินมาแต่น้อยไข่พะโล้นะครับ อันเพียงถุงละ30 บาทนะครับร้านนี้ติดป้ายเมืองเกิ่งอยู่ครับ30 บาทเท่านั้นนะครับ มีข้าวพร้อมนะครับเด้อพี่น้องซื้อ อาหาร30 บาทนะครับข้าว10 บาท นะครับข้าวเป็นข้าวสวยนะครับหรือข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า ข้าวเจ้านะครับ ข้าวสวยนะครับ อาหาร30 บาทข้าวสวย10 บาทนะครับเมื่อถึงบ้านกินได้เลยนี่ครับนี่ข้าวสวย นะครับพ่อค้าเจ้าของร้านเพิ่นว่าร้านนี้เหมาะสำหรับคนขี้คร้านเพิ่นว่า <laughs> มาเอาไปกินได้เลยนะครับ อันนี้เป็นของน้องๆนะครับน้องทั้งสองเพิ่นขาย อันนี้เป็นของหวานนะครับ เป็นของหวานถูกๆครับ ขายเพียง 10 บาทนะครับ 10 บาทยังสแกนได้นะครับ พี่น้องบ่มีเงินสดก็ในโทรศัพท์สแกนนะครับ เป็นตาแซ่บแล้วนี่ของหวานนะครับ พวกข้าวหลอดซอง พวกบักแตง ใส่ข้าวโพดนะครับ นี่ครับ เป็นสีสัน น่ากินนะครับ ขายถูกนะครับ เพียงถุงละ 10 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องอยากได้หยังก็สั่งเอาได้นะครับ ว่าสิใส่หยังแหน่นะครับ เอา 10 บาทเท่านั้นนะครับ ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัสตอนเย็นนะครับ เอามาอุดหนุนนะครับ เป็นร้านของหวานครับ อย่างเดียวนะครับ ของหวานอย่างเดียว เพียง 10 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เอาด้านนี้นะครับ บัดนี้มาด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นขายสับปะรดนะครับ ภูแล จากเชียงรายนะครับ เป็นสับปะรดภูแลแท้เพิ่นว่านะครับ เวลากินแล้วสิบ่กัดลิ้นนะครับ เพิ่นบอกว่าบ่กัดลิ้นนะครับ มันสิกินแล้วมันสิหวานสิแซ่บอร่อยนะครับ นะครับ ขายก็เริ่มติดตามป้ายนะครับ แล้วก็มีภูแลปั่นนะครับ นี่ปั่นได้ ปั่นเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำใส่น้ำแข็งปั่น เรียกว่าภูแลปั่นก็มีนะครับ นี่ครับกำลังซื้อครับ ขายดีเลยครับ เพราะว่ามันกินแล้วมันแซ่บๆครับ สับปะรดภูแลนะครับ เอาเดี๋ยวพาข้ามมาเบิ่งด้านนี้นะครับ บาดนี้ เอาด้านนี้นะครับ สิเป็น โอ้ แนวแซ่บนะครับ เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บร้านนี้นะครับ เอาเป็นต้มเครื่องในหมูนะครับ สิมีหมดนะครับ พวกไส้ พวกหูหมู พวกน่ากินครับ ร้านนี้เด้อ นะครับ มีน้ำจิ้มพร้อมนะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ นี่ครับ เป็นไส้หมู เป็นพวกเครื่องในหมูนะครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่นะครับ 30 บาทนะครับ ก็บ่แพงนะครับ ถุงละ 30 บาทนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มนะครับนี่นะครับ จะอร่อยจะอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ นี่น้ำจิ้มต้มเครื่องในหมูนะครับ นี่ 30 บาท ต้มเครื่องใน 30 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีตอนเย็นนะครับ ตลาดนัดคลองถม อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หรืออำเภอบัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพี่น้องได้มาก็แวะทานเบิ่งนะครับเด้อ เป็นตาแซ่บเลยครับนี่ แม่ค้าก็ใจดีครับ แม่ค้าใจดีใจดีนะครับ คุยดีครับแม่ค้า แต่ว่าช่วงผมถ่ายแดดสิฮ้อนจักหน่อยครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับเด้อเป็นลูกชิ้นร้านขายลูกชิ้นมีหมดนะครับนี่ เอามีหมดถูกๆนะครับ10 บาท ลูกชิ้นมีลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นพูนครับผู้ปิ้งอยู่ <laughs> เป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับนี่ หน่วยบักใหญ่ก็มีครับนี่ไม้ละ40 บาท โอ้ลูกใหญ่เลยครับลูกนี่ว่ามันน้อยเลยครับนี่ใหญ่อีหลีลูกชิ้นนะครับนี่เป็นผักนะครับพี่น้องตักได้เลยเป็นแตงอันนี้เป็นเรียกว่า ลูกชิ้นกระทะร้อนบ่ครับสิจุ่มไว้หั่นล่ะร้อนบุ๊บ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 พี่น้องมาก็กินเลยนะครับ ขายถูกนะครับเพียงละ10 บาทนี่ครับทุกวันพฤหัสนะครับเด้อตลาดนัดคลองถมอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามาด้านนี้ครับบาทนี้ ประมาณ4 โมงคนก็กำลังมานะครับอันนี้เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ร้านนี้เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ เอานี่ครับเริ่มต้นแต่15 บาทนะครับ50 บาท15 บาท ชิ้นนะครับชิ้นหนึ่ง15 บาท ทอด เหลืองหุยๆนะครับเป็นตาแซ่บเลยครับสุกครับสุกแต่ในทั้งในมาสุกเพิ่นทอด อาศัยประสบการณ์ในการทอดนะครับไก่ย่างหาดใหญ่กับการปรุงรสนะครับสิแซ่บนะครับกินแล้วแซ่บไก่ทอดหาดใหญ่ เอานี่ครับนักเรียนนะครับ หิวข้าวเลิกเรียนกำลังมาซื้อ นะครับทุกวันพฤหัสตอนเย็นครับที่นี่แหละครับเอาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาเบิ่งด้านนี้นะครับบ้านนี้อันนี้เป็น อาหารไทยนะครับนี่เป็นอาหารไทย มีข้าวพร้อม นะครับอาหารไทย นะครับ แกงส้มเอามีแกงมีหมดเลยครับอาหารไทยแกงส้มไข่พะโล้ นะครับพะแนงหมูนะครับเป็นของคุณยายเพิ่นนะครับเนี่ยคุณยายเพิ่นกำลังขาย นะครับคุณยายเป็นคนบัวขาวนะครับธรรมดาแล้วนะครับคุณยายที่ขายอยู่ ตลาดโฮมแลงนะครับทุกมื้อนะครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีเป็นตลาดนัดคลองถมนะครับ คุณยายกับหลานเพิ่นก็ออกมาขายอยู่ตลาดนัดคลองถมนะครับ เอาพี่น้องสิมา ทุกวันพฤหัสที่เห็นนะครับเห็นคุณยายเพิ่นขายมีหมดนะครับอยู่นี้นะครับนี่ ปลาดุกผัดพริกนะครับผัดพริกปลาดุกผัดเผ็ดนะครับผัดเผ็ดปลาดุกนี่นะครับนี่ครับคุณยายเพิ่นนะครับนี่ใจดีเลยครับคุยเก่งๆนี่ครับ นะครับบ่ย้านกล้องพร้อมเด้อคุณยายนะครับคุณยายนี่ทักทายกล้องดีๆครับ เป็นกันเองนะครับเป็นกันเองนี่ผมไปถ่ายยามใด สิเว้าโอ้เจ๋งครับคุณยายเอามาด้านนี้ครับ อันนี้เป็นอาหาร อีสานนะครับนี่เป็นอาหารอีสานพวกป่น อ่อมผักขี้เหล็กนี่ครับเอา20 บาทแม่ค้าใจดีครับยิ้มเปื่อยๆอยู่ นะครับ20 บาทนะครับ เสียดายบ่ได้ฟังเสียงแม่ค้านะครับคลิปนี้นะครับเพราะว่า มีเสียงเพลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เพิ่นเป็นตลาดสี่ภาคอยู่ข้างนอกแล้วเพิ่นเอาลำโพงขึ้นนะครับขึ้นลำโพงเป็นฮ้อน นะครับขึ้นสูงๆแล้วเปิดดังขนาดครับดังทั่วตลาดเข้าคลิป นะครับส่วนมากก็เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับผมก็ออกบ่ได้ก็ต้องตัดเสียงออกก็เลยบ่ได้ยินเสียงแม่ค้านะครับเด้อ เอาสิได้ยินแต่เสียงของผมบรรยายให้พี่น้องได้ฟังนะครับ อาจสิขาดอรรถรสไปบ้างนะครับบ่ได้ยินเสียงแม่ค้าบ่ได้ยินเสียงรอบข้างปานใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คนกำลังมาหลายครับเวลานี้ประมาณจัก4 โมงกว่าๆแหละครับประมาณนี้แหละ ตลาดนัดคลองถมนะครับ ทุกวันพฤหัสอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็น อันร้านยำนะครับแต่ว่าร้านมันก็สิมีเพิ่นเอิ้นอิหยังก่อนเดี๋ยวผมเบิ่งนะครับผมจำบ่ได้เป็นป้ายนี่ครับ กุ้งดองนะครับเป็นกุ้งดอง นะครับเทื่อละ50 บาทนะครับ นะครับพวก กุ้งดอง ถัดมาด้านนี้สิเป็นยำนะครับบัดนี้อันนี้เป็นร้านจำชื่อเพิ่นได้อยู่ครับก๊อบยำก๊อบยำนะครับเป็นยำนะครับนี่เป็นยำขายเทื่อละ50 บาทนะครับ พี่น้องอยากกินยำนะครับก๊อบยำขายที่ตลาดนัดคลองถมวันพฤหัสตอนเย็น อำเภอกุฉินารายณ์ประจำเลยครับเนี่ยก๊อบยำพี่น้องอยากกินยำ50 บาทครับถุงบักใหญ่ นะครับเอาเลยมาร้านนี้ครับบาทนี้ ร้านนี้เป็นปอเปี๊ยะนะครับนี่ปอเปี๊ยะแล้วก็สิมี หมกห่อหมกนะครับ50 บาทด้วยครับห่อหมกเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็สิเป็นอาหารไทยนะครับ อันนี้ผัด นะครับเอาซื้ออาหารไทยตามป้ายเลยเด้อครับเด้อ ถูกๆครับอาหารไทยนะครับก็ประมาณ50 บาทนะครับถุงละ50 บาท เอาขามมาด้านนี้เป็นขนมปากหม้อนะครับนี่เฮ็ดสดๆนะครับให้พี่น้องได้กินนี่ขนมปากหม้อ ออกมาก็บ่ทันเฮ็ดบ่ทันหรอกครับเพราะว่าเฮ็ดสดๆนะครับสิขายหมดก่อนนี่เฮ็ดใส่ถาด นะครับน่ากินได้เลยครับวิธีทำเพิ่นสะอาดสะอาดครับสะอาดสะอาดดีนะครับ นี่เพิ่นมานำกันอันนี้เป็นแฟนมันครับนี่แฟน อันนี้เป็นขายหอยทอดนะครับ เฮ็ดสดๆเฮ็ดใหม่ๆนะครับหอยทอด หอยทอดนะครับ เพิ่นขาย40 บาทนะครับหอยทอดนี่40 บาท เอาหอยทอดนะครับ พี่น้องอยากหอยทอดนะครับ มาวันพฤหัสตอนเย็นอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดนัดคลองถม เอาทำสดๆให้พี่น้องได้กินนะครับ เพียง 40 บาทเท่านั้นนะครับ ผู้เฮ็ดเด้อพ่อค้านี่ครับนี่ ขายดีครับ ขายดีเพราะเฮ็ดสดๆนะครับ เอามาทางนี้บัดนี้เป็นผัดไทยคุณยายเด้อนี่ ผัดไทยคุณยาย คุณยายเฮ็ดเองครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ เอามีใส่ถั่วงอกพร้อม ขายดีครับนี่ เพราะว่าขายถูก คุณยายใจดีดีครับ เห็นกล้องแล้วคุยตลอด คุยดีนะครับ คุณยาย เพียง 10 บาทเลยครับเด้อ ห่อละ 10 บาทนะครับ นอกจากนั้นก็สิมีพวกขนมจีบบ่ครับนี่ ขนมจีบนะครับ แต่ว่าหลักๆเพิ่นที่ขายก็คือผัดไทยนะครับ ผัดสดๆนะครับ อยู่ทางหลังนะครับ 10 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นผักครับ กะหล่ำหัวบักใหญ่นะครับนี่ หัวละ 40 บาทนะครับ หัวใหญ่ๆนี่ครับ ถามแม่ค้า เพิ่นว่าเพิ่นปลูกเองครับนี่ เอามาขายเอง สดๆ ปลอดสารพิษนะครับ ผักนะครับ ผักสดนะครับ ถุงละ 20 บาทก็มีนะครับ 10 บาทก็มี เริ่มต้นถูกๆนะครับ ร้านนี้ นี่คือตลาดนัดคลองถมนะครับ วันพฤหัสบดี ที่อำเภอกุฉินารายณ์ หรืออำเภอบัวขาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งก็มาก็หลายนาทีครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขออภัยหลายครับ ที่บ่ได้ยินเสียงแม่ค้านะครับ อาจสิขาดอรรถรสไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อที่ติดตามรับชมครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ สวัสดีครับ